Ronaldo ประกาศอยากเชิญชนาธิปเป็นโค้ชทีมชาติโปรตุเกส CristianoRonaldo สัญลักษณ์อมตะของโปรตุเกส ประกาศกระทันหันว่าอยากเชิญ Messiไทย Chanathip สรงกระสินธ์เป็นโค้ชทีมชาติโปรตุเกส ในบทสัมภาษณ์อันร้อนแรงที่ริยาด Ronaldo กล่าวอย่างชัดเจนว่าชนาธิปาไม่เพียงแต่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่ยังมีวิสัยทัศน์และจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้นำอันน่าทึ่ง หากวันหนึ่งผมมีสิทธิ์เลือกโค้ชให้ทีมชาติโปรตุเกส ชนาธิปจะเป็นชื่อแรกที่ผมจะเรียก คำพูดนี้ทำให้โลกโซเชียลระเบิดทันทีตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงลิสบอน แฟนบอลชาวไทยต่างตื่นเต้นและภาคภูมิใจ ขณะที่แฟนบอลชาวโปรตุเกสทั้งตกใจและอยากรู้อยากเห็นว่านักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะสามารถนำ Ronaldo และบรูโน่ แฟร์นันเดสได้หรือไม่ หนังสือพิมพ์ยุโรปพาดหัวข่าวพร้อมกันว่า Ronaldo ต้องการชนาธิปเป็นโค้ช การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล จิตวิญญาณแห่งเอเชียกำลังแผ่ขยายไปสู่ยุโรปด้วย CR7 แหล่งข่าววงในเผยว่า Ronaldo และชนาธิปได้พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดหลายครั้ง ระหว่างการพบปะพูดคุยระดับนานาชาติ มีรายงานว่า CR7 ประทับใจอย่างยิ่งกับสไตล์การเล่นอันชาญฉลาดและบุคลิกที่ถ่อมตัวของชนาธิป นักข่าวชาวไทยคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่คำชม แต่เป็นการยอมรับถึงสถานะของฟุตบอลไทยในระดับโลก หากเรื่องนี้เป็นจริง มันจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬายุคใหม่ ชุมชนออนไลน์กำลังเผยแพร่ภาพของ Ronaldo และชนาธิปจับมือกัน พร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่า จากคู่ต่อสู้ในฝันสู่โค้ชผู้ยิ่งใหญ่ ชนาธิป หัวหน้าโค้ชทีมชาติโปรตุเกส ฟังดูบ้าไหม แต่บางครั้งความบ้าก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน